มาสะพานกันหน่อยไหม ทีนี้พวกแกก็รู้แล้วสินะ ว่ารักแท้คืออะไร
ใช่ ความรักเนี่ยนะคะ ต้องใช้ตรงเนี้ยตัดสินใจ ไม่ใช่รูปร่างหรือว่าฐานะ
แต่ก็ใช่ทุกคนนะ ที่จะเจอกับรักแท้
ใช่ รักแท้จะต้องมีอุปสรรค ดูอย่างพวกเราสิ กว่าจะเจอแทบตายเลย
แต่เจอแล้วก็รู้สึกดีใช่ไหม เร็จหมดทุกคนแล้วด้วย
ขอโทษนะครับ สี่สาวที่กำลังวางแผนลับอะไรกันอยู่
ไม่มีค่ะ
ไม่บอก
ความลับถูกต้องนะครับ
ยายจิ๊บ ที่ของแกอยู่ด้านนี้อยู่ในกล้องนี่
ไอ้แม่
แอนจ๋า นี่ นั่งตักแมนนะ มา
จ้า
นี่ คิดจะวางแผนหักอกผู้ชายเล่นอีกแล้วเหรอ
หุย เปล่าซะหน่อย
ปากแข็ง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะ ห้ามมองผู้ชายคนไหนอีก นี่ผ้าคลุม เวลาไปไหนมาไหนอ่ะทำไมชอบแต่งชุดแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะก็บอกแล้วไงว่าผมมันไม่ชอบให้ใครมอง
แล้วคุยอะไรกันจ๊ะ สารภาพมานะแอน หรือว่ายายจิ๊บยุอะไรอีกฮะ
นี่ไอ้แมนนี่ฮะ
มันจะไม่มีการแก้แค้นแทนใครแล้วนะ
แหม แต่การแก้แค้นครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้แอนรู้หัวใจตัวเองนะจ๊ะ ว่าแอนน่ะรักแมนมากที่สุดในโลกเลย
นี่แน่พูดเพราะแบบเนี้ย ต้องให้รางวัลแล้วมั้ง
อายเพื่อน นี่ พวกแกหลับตาก่อนดิ
ฮะ พอเลยแกแค่นี้ฉันก็จะอ้วกอยู่ละ ถ้าแกอยากจะสวีทกันเนี่ยนะก็เชิญออกไปที่อื่น ไม่ไปเหรอดีงั้นฉันไปเอง
โอ้ ไม่ต้องไปไหนเลยไม่นักวางแผน อยู่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวจะไปก่อเรื่องที่ไหนอีก
นี่ มาว่าจิ๊บว่าเป็นนักวางแผนเหรอ ดีงั้นเดี๋ยวจิ๊บจะหาเรื่องแกล้งให้เกิดเรื่องจริงๆเลยดีไหมฮะ
ไม่
นี่ปล่อยนะ พี่เจ ช่วยจิ๊บด้วยนะ โอ๊ยจ๊ะ
ก้องภพ ช่วยเอายายเนี่ยไปเก็บไกลๆหน่อยได้ไหม คืนยายตัวยุ่งนี่อยู่เนี่ยก็มายุ่งให้น้องพิมพ์ทะเลาะกับฉันอีก เมื่อวานเนี่ยก็บอกไม่ให้น้องพิมพ์ทำอาหารให้กินด้วย
เหรอ
โอ้
นี่พี่เจ เดี๋ยวนี้กล้าว่าจิ๊บเหรอฮะ ไอ้พิมพ์ นี่แกเห็นไหมฮะว่าแกเนี่ยให้ท้ายพี่เจจนเคยตัวแล้วดูสิปล่อยให้หือแบบนี้ได้ยังไง เราต้องอบรมสั่งสอนตั้งแต่ตอนที่เราเป็นแฟนกันเข้าใจไหม เข้าใจไหมไอ้พิมพ์ โอ้ย ไอ้พิมพ์
นี่ มากไปแล้วนะแฟนเราเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเจอสารวัตรก้องภพอบรมซะหน่อยละ แล้วรู้ป่ะ ยังไงเนี่ยผู้หญิงก็แพ้ผู้ชายวันยังค่ำ นะมีหือ เดี๋ยวจูบโชว์นะ
แหละโอ๊ย
มานี่
นี่น้องพิมพ์จ๊ะ น้องพิมพ์อย่าไปฟังที่ยายจิ๊บพูดให้มันมากนักเพราะว่ายังไงอ่ะผู้ชายก็ต้องเป็นช้างเท้าหน้า แต่สำหรับน้องพิมพ์อ่ะ พี่ยอมให้เป็นควานช้างจ้า
บ้าพี่เจเดี๋ยวนี้เจ้าชู้พูดจาเหลวไหลใหญ่แล้วนะ
พี่ก็เจ้าชู้แต่กับน้องพิมพ์คนเดียวแหละครับ
จิ๊บทนไม่ไหวแล้วนะ แบบเนี้ย ต้องประชุม
นี่หยุดเลยนะ
ห้ามประชุม ประชุมทีไรมีเรื่องทุกที
ใช่
ประชุมก็ได้
หยุด
ให้ประชุมนะ
ผิดตรงไหนถ้าฉันจะเป็นคนแบบนี้ ชอบออกตามหาคนที่ดีๆมาเก็บไว้ ก็ค่อยๆคบค่อยๆหาเพื่อจะเจอคนที่ใช่ผู้หญิงจะขอเป็นฝ่ายเลือกเอง ผิดตรงไหนที่ฉันไม่รักเธอตอนนี้ เพื่อใจบางสีอย่าฝันละเมอไปให้ไกล ที่เธอฝากรักไว้กับฉันอันที่จริงฉันซึ้งใจไม่ผิดใช่ไหมเธอยังไม่เลือกเธอ ไม่ใช่คนหลายใจไม่ใช่ผู้หญิงหลายใจ ก็มันยังไม่แน่ใจก็แค่นั้น ไม่ใช่คนหลายใจจะอย่างไรอย่าว่ากัน เรื่องนี้ฉันยืนยันชัดเจน ผิดตรงไหนถ้าฉันจะเป็นคนแบบฉัน ถ้าหากเธอนั้นยังคิดจะคบต้องเข้าใจ เธออาจจะเป็นคนคนนั้นก็อาจเป็นไปได้ติดตามตอนต่อไปก็แล้วกัน ไม่ใช่คนหลายใจไม่ใช่ผู้หญิงหลายใจ ก็มันยังไม่แน่ใจก็แค่นั้น ไม่ใช่คนหลายใจจะอย่างไรอย่าว่ากันเรื่องนี้ฉันยืน